สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานค่ะ grand opening นะคะ เปิดร้าน G Star Vintage ค่ะ ชั้น 1 โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าร้าน
ค่ะ
G Star เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะที่วันนี้นะไปเปิดให้บริการเอาใจสำหรับคนที่ชอบนอนดึกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไกลถึงจังหวัดขอนแก่นค่ะ และงานนี้ค่ะ ถือว่าเป็นงาน grand opening ทั้งที ก็มีเหล่าดาราเนี่ยตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันมากมายไม่ว่าจะเป็นหนุ่มแท็กภรัณยู
อืม
หนุ่มกำปั้นบาสูหนุ่มกำปั้นพีระสาวแคทแคทริยาอิงลิสนะคะรวมไปถึงน้องอาร์ตพศุตม์กนิชันแล้วก็สาวโยโยสวดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อื ม
มีโอกาสได้เจอตัวนะคะ หนุ่มแท็กภรัณยูในงานนี้ค่ะ ก็เลยต้องขอถามถึงข่าวหน่อยค่ะว่าไอที่โพสต์ใน IG เนี่ยนะคะ ข้อความดังกล่าวเนี่ยมันคืออะไรหลายคนมองว่าทะเลาะกับคนรู้ใจหรือเปล่า
ค่ะ
ที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาจับได้ว่าเรามีกิ๊กใช่ไหมแล้วสรุปว่าตอนนี้เนี่ยเราโสดหรือเรามีคนคุยอยู่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
และที่สำคัญนะเขาบอกว่านะคะเรื่องรูปอีกเหมือนกันที่ก่อนหน้านี้หนุ่มแท็กก็ได้โพสต์รูปหอมแก้มพี่บุ๋มนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้เราเนี่ยไปทะเลาะกับหวานใจใช่
ทะเลาะกับหวานใจ
แล้วแฟนคลับของทั้งพี่บุ๋มเนี่ยหนุ่มแท็กเนี่ยว่าอย่างไรบ้างหลังจากที่เห็นรูปนี้นะคะเพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยตั้งแต่โสดเนี่ยเนื้อหอมมาก
ค่ะ ถูก
รวมไปถึงซัมเมอร์นี้ค่ะ จะเห็นหนุ่มแท็กภรัณยูเนี่ยนะคะ โชว์วิวถ่ายเซ็กซี่ท่าสะพานโค้งอีกไหม อันนี้เดี๋ยวไปฟังแท็กภรัณยูเขาตอบค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับมันก็เว่นเวอร์ไปตามภาษาคนบ้าๆบอๆครับ คือตอนนี้อยู่ในช่วง ที่เรียกว่าไงช่วงอยากอยู่คนเดียวสักพัก ก็มีการปฏิเสธมาแล้วบ้างหรือโดนเขาปฏิเสธมาแล้วบ้างครับทำงานหนักด้วยเรื่อยเปื่อยด้วย มีนู่นมีนี่ด้วย ปกปิดบ้างอะไรบ้างโอ้เยอะแยะผม จะสนุกสนานเฮฮาไป อะไรนะครับ จับได้หมดนะครับจับได้ทุกคนนะครับอ๋อเรื่องปกติครับ ผมก็หอมแก้มกับทุกๆคนนะครับ ใช่ครับก็ถ่ายละครด้วยกันอะไรจะกันใช่ครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันที่สนิทกันมากครับผมแล้วก็มีอะไรก็คุยกัน คืออยากจะบอกว่าทางแฟนคลับผมเนี่ยเขาไม่อะไรผมอยู่แล้วเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไงครับเนื้อหอมไหมเนื้อหอมครับ ดมแล้วเนื้อหอมดีฮะครับผมช่วงนี้อย่าพึ่งเลยครับซัมเมอร์ช่วงนี้ขอลุยละครดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยว ประมาณเดือนเมษาพฤษภาดิจิตอลก็จะเปิดแล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นพวกพี่ก็ต้องทำงานหนักขึ้นประมาณ6เรื่อง7เรื่องครับปีนี้กะว่าไม่ถ่ายครับปีนี้กะว่าขอลุยงานละครงานอะไรดีกว่าครับปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับร้อยลงตัวครับ
ก็อย่างที่หนุ่มแท็กเขาบอกแหละค่ะน้องเบลค่ะไอที่ลงไปในข้อความ
ค่ะ
IG น่ะเวิร์นเวิร์ธรรมดาไม่ได้มีอะไรอย่าไปถืออย่าไปสาคนบ้าๆบอๆอย่างเขานะอะไรประมาณแบบนี้ค่ะส่วนเรื่องของหัวใจเขาก็บอกไปว่าเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าที่ทะเลาะกันเพราะว่าจับได้ว่าตัวเองมีเก๊กอะไรประมาณแบบนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงคิดกันไปได้อย่างนั้นนะจ๊ะส่วนตอนนี้มีคนคุยอยู่ไหมเขาบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่อยากจะอยู่คนเดียวสักพักอ้าวแสดงว่าห่างกับคนนั้นแล้วอะไรยังไงนะหนุ่มนะหนุ่มแท็กตอบไม่เคลียร์นะจ๊ะอ่ะแล้วรูปที่ลงมาว่าหอมแก้มกับพี่บุ๋มปนัดดาล่ะคะแฟนคลับว่าอย่างไรบ้างเขาบอกว่าแฟนคลับผมเองเนี่ยนะคะไม่ว่าอะไรอยู่แล้วส่วนแฟนคลับของพี่บุ๋มเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรเหมือนกันเพราะว่า
เออ นั่นน่ะสิ ค่ะ อืม ค่ะ
พี่บุ๋มเองเนี่ยนะคะกับแท็กเนี่ยนะคะเป็นพี่น้องกันสนิทกันมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วก็บอกว่าช่วงนี้ซัมเมอร์เนี่ยหลายคนเขาสลัดผ้าถ่ายแบบกันหนุ่มแท็กของเราจะมีท่าสะพานโค้งออกมาอีกไหมนะหนุ่มแท็กก็บอกว่าอย่าพึ่งเลยครับตอนนี้เนี่ยผมขอลุยละครอย่างเดียวแล้วกันนะคะเพราะว่าพฤษภาคมนี้จะมีละครของดิจิตอลเนี่ยนะคะช่องดิจิตอลออกเนี่ยเขามีละครหลายเรื่องเลยที่ต้อง
อืม ค่ะ
on air นะคะแล้วรวมไปถึงภาพยนตร์กับพี่พศด้วยอันนี้ติดตามกันได้นะคะสำหรับแท็กภรัณยูค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่ก็ไปร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะกับหนุ่มอาร์ตพศุตม์บานแย้มของเราค่ะหลังจากที่ถ่ายเซ็กซี่ไปแล้วเนี่ยให้ชาวสีม่วงเก้งกวางได้ชื่นชมไปแล้วเร็วๆนี้เนี่ยจะมีถ่ายเซ็กซี่มากกว่านี้อีกหรือเปล่าค่ะเห็นว่าแฟนคลับเพศที่3เนี่ยรอดูเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวค่ะล่าสุดเนี่ยน้ำฝนเนี่ยออกมาพูดว่าหนุ่มอาร์ตเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าแฉที่พูดออกมาว่าดีใจที่ได้คนที่รวยกว่าหนุ่มอาร์ตได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะหลายคนเนี่ยก็เลยมองว่าหนุ่มอาร์ตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พูดแรงไปไหมแล้วก็ยังมีข่าวมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหนุ่มที่คบหากับสาวน้ำฝนพัชรินอยู่เนี่ยดันเป็นหวานอดีตหวานใจของสาวแพทณปภาด้วยหนุ่มอาร์ตว่ายังไงบ้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กกี้
มีโอ้ย
กับไข่มุกซุปตา
มีตั้งแต่แบบตอนโสดเนี่ย มีแปลกๆเยอะมากแบบมารักพี่อาร์ตนะอะไรเงี้ยแบบโอเคก็เราก็แบบโอเคยอดกดไลค์อะไรเงี้ยจะรู้เลยว่า พุ่งขึ้นแบบตอนแรกก็พันกว่า 2,000 ตอนนี้แบบ 4,000 5,000 ขึ้นตลอดเลยอะไรเงี้ยคงถ่ายขนาดนี้แหละครับแต่ว่าคงจะเอาให้สวยกว่านี้
ต้อนรับคุณโตโต้กันทุ่งส่งด้วยนะคะ เพราะคุณไข่มุกยังไม่รับหนังผีเลยนะคะ
คงจะเอาให้สวยให้สวยให้ดีกว่านี้เลยก็จะมีเขาจะมีกลุ่มหัวหน้าแฟนคลับเขาจะคุยไลน์กับเราอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาก็จะไป co กับกลุ่มแฟนคลับเราอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับ ก็ดีครับก็ถือว่าเขามาชื่นชอบในผลงานเราแต่ถ้าเกิดแบบเหมือนกับเราชัดเจนตั้งแต่แรกแบบให้สัมภาษณ์กี่ครั้งก็จะบอกอย่างนี้ว่าเราชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราเป็นเพื่อนได้เป็นพี่ได้เป็นน้องได้แต่เราไม่ใช่คู่นอนของเขา เราสามารถ มากอดเราได้มาอะไรเราได้แต่เราไม่ใช่คู่นอนเขาอะไรเงี้ยเราก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกไม่ซีเรียสเลยครับเพราะว่า คือเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีรสนิยมแตกต่างจากผมแค่นั้นเองมาพอไปงานวันงานที่เปิดตัวเครื่องสำอาง ถามว่าได้ยินไหมได้ยินมาแบบไหนก็ได้ยินมาแบบนี้ ก็โดนไปเขียนว่าเป็นแฉก็เลยงงว่า ผมแฉตรงไหนถ้าย้อนกลับไป ไปดูเทปที่พูดเขาพูดหมดทุกอย่างหมดแล้วอยู่แล้วอะครับ คือเราก็ดูเห็นข่าวเขาใช่ป่ะครับแล้วเขาพี่ก็มาถามว่า เห็นข่าวไหมเห็นแบบไหนเขาก็เห็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้กลายเป็นว่าเราแฉ โอเคพี่ได้ยินมาแบบไหนก็คือข่าวแบบนั้นละกันโอเคครับรู้ไม่รู้ก็ไม่ขอพูดดีกว่าครับเดี๋ยวกลายเป็นแฉอีก ครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรก็ขึ้นหัวแฉเลยแฉ อาร์ตแฉน้ำฝนแฉตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ปิดกั้นตัวเองไม่ปิดตัวเองไม่ปิดเขาไม่ปิดใครเลย รับสารทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพียงแต่ว่าเราพี่ได้ยินมายังไงผมก็ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็คงเหมือนกัน เขาได้ยินจากพี่ยังไงก็เหมือนกันผมว่านะ
ค่ะหนุ่มอาร์ตก็บอกนะคะว่าถ้าถ่ายเซ็กซี่เนี่ยรับรองว่าถ้าถ่ายอีกเนี่ยจะถ่ายให้สวยกว่านี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพื่อเอาใจสำหรับแฟนคลับที่รอดูเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะส่วนข่าวที่น้ำฝนออกมาพูดว่าเหมือนหนุ่มอาร์ตแฉเนี่ยเขาก็บอกว่าคือพี่ได้ยินมายังไงเนี่ยผมก็ได้ยินมาเหมือนพี่นั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยที่พูดอย่างนั้นเนี่ยนะคะเพราะว่าเคยได้ยินตอนที่น้ำฝนสัมภาษณ์ตอนแรกเนี่ยเขาก็พูดอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่าก็เลยงงว่าตัวเองพูดเองเนี่ยแล้วมาหาว่าผมเนี่ยไปแฉตรงไหนคะส่วนหลายคนก็เลยมองว่าพูดแรงไปไหมเขาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปดูทุกเทปที่สาวน้ำฝนพูดเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ อ่ะฮะ
เขาเนี่ยพูดเองเฉลยเองหมดทุกอย่างหนุ่มอาร์ตเนี่ยไม่ได้แฉอะไรเลยก็กลายเป็นว่าหนุ่มอาร์ตเนี่ยแฉซะงั้นส่วนที่มีข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มที่คบหากับน้ำฝนอยู่เนี่ยคะเป็นแฟนเก่าสาวแพทณปภาหนุ่มอาร์ตก็เลยบอกว่าไม่ขอพูดแล้วกันครับให้เขาพูดเองดีกว่าหรือรู้หรือไม่รู้เนี่ยผมขอไม่พูดเดี๋ยวจะหาว่าไปแฉอีก
นั่นน่ะสิ เออ ค่ะ อืม อ๋อ ก็เรียกกันว่านะจ๊ะไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงดีนะจ๊ะสำหรับเรื่องนี้อะมาอีกต่ออีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มกำปั้นบาซูค่ะที่วันนี้ก็ตบเท้าเข้าไปร่วมงาน
ใช่แล้วค่ะ
Grand Opening G Sound Vintage กันด้วยนะจ๊ะเจอตัวหนุ่มกำปั้นค่ะต้องขออัปเดตหน่อยเห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยกำปั้นเนี่ยนะคะละครเนี่ยนั้นแน่นมากก็เลยอยากรู้ว่ามีทั้งหมดในกี่เรื่องคะแล้วเรื่องของการโชว์เซ็กซี่ล่ะหนุ่มคนนี้นะคะต้องบอกเหมือนกันว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เซ็กซี่ไปแล้วหนึ่งครั้ง
โอ้โหค่ะ ใช่แล้ว
กระแสตอบรับดีมากปีนี้จะมีอีกหรือเปล่าคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะตกลงว่าเราเนี่ยนะคะยังเป็นขวัญใจเก้งกวางอยู่เนี่ยนะคะเลยอยากจะถามสักนิดนะคะว่าเป็นขวัญใจแล้วตัวเองเนี่ยเป็นหรือเปล่า
นั่นน่ะส
อ่ะไปิฟังกำปั้นเขาตอบให้มันชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นร้ายแล้วครับตอนนี้นะฮะก็ดีฮะท้าทายดีแล้วก็สนุกสนานดีครับกับการเล่น ชอบครับชอบมันมีอะไรให้เราเล่นเยอะดีก็สี่เรื่องก็ร้ายหลากหลาย ชีวิตจริงเราไม่ค่อยได้ทำอย่างนี้ไงพอเราได้เล่นเรามันก็ได้พัฒนาฝีมือด้วยเพราะว่ามันมีให้เราเล่นหลากหลายเนาะมันไม่ได้ระเบิดอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยร้ายเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้เซ็กซี่ต้องเป็นหนังของพี่พศแล้วล่ะฮะใช่ถ่ายทำเสร็จแล้วมีหนังเสร็จแล้วนะครับที่เล่นกับคู่กับน้องชามนะครับผมก็ออกเป็น อันนี้ต้องถามพี่พศว่าแซ่บขนาดไหนนะฮะแต่ก็คิดว่าเป็นอะไรที่แรงสุดเท่าที่อยู่ในวงการบันเทิงที่ทำมา ก็ปีนี้ผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ทำงานมีละครช่อง3-4เรื่องครับแล้วก็มีหนังของพี่พศเรื่อง อยากมากบอกกับ produce ว่าพี่ต้องรีบแล้วนะก่อนที่พวกผมจะเต้นกันไม่ไหวอะไรเงี้ยก็คิดว่าปีนี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่าเรื่องเพลงเรื่องอะไรเราก็ทำกันมาบ้างแล้วเป็นบาซูครับผมเพราะจริงๆแล้วที่เราทำงานเพลงที่เราอยากทำเนี่ยก็เพราะว่าเราก็อยากจะทำให้น้องๆแฟนคลับของบาซูที่ยังติดตามเราอยู่หรือว่าตอนนั้นที่เขายังเด็กๆตอนนี้เขาโตแล้วทำงานแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะทำให้เขาฟังอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ยครับผมโจอี้เคเดบี้พี่โจอี้ก็ทุกคนก็เตรียมความพร้อมนะก็มีหวั่นๆบ้างเพราะว่าไม่รู้ว่ามัน จะไหวเหมือนแต่ก่อนไหมอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเอาใจรักเอาใจสู้เข้าไว้เอาใจสู้เข้าไว้จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราเต้นท่าเกี่ยวขาเราตลกตัวเองเหมือนกันนะ พอ มาถึงณวันนี้ใครๆก็เวลาใครทักเราก็จะพูดถึงเรื่องท่าเกี่ยวขานะเป็นภาพจำอ่ะมันก็เลยคิดว่า มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นท่าประจำของพวกเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีฮะดีรู้สึกดีครับไม่เป็นไรเลยเพราะจริงๆแล้วยิ่งสมัยนี้เปิดกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆชาวเก้งกวางเยอะมากรู้สึกดีที่เขารักเราชอบเราชื่นชมผลงานเราหรือว่าคิดว่าเราเป็นพวกเขาก็ยินดีฮะไม่ได้เป็นครับเอ๊ะหรือเป็นดี ต้องติดตามกันต่อไปก็มีฮะดูกันบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็อยากทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวสัก3 ปีนะแล้วค่อยแต่งครับผมก็38อะไรก็แต่งเมื่อนั้นใครเข้ามาช่วง38ก็แต่งเมื่อนั้นเลย
ก็อย่างหนุ่มกำปั้นเขาบอกเลยค่ะว่าปีนี้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยกลับมารับงานละครเต็มตัวแล้วก็มีละครเนี่ยจ่อคิว
ค่ะ
3-4 เรื่องด้วยกัน
โอ้โห
ยังไม่รวมหนังนะคะของพี่พศอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะโชว์เซ็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหโชว์เซ็กซี่เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าต้องไปดูหนังของพี่พศแล้วล่ะครับส่วนที่ว่าจะมาโชว์ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวต้องพักก่อนว่างานละครแน่นเอียดมากเลยนะครับแล้วก็นะคะรวมไปถึงงานเพลงเขาบอกว่าก็มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆในกลุ่มบาซูเหมือนกันว่า
โอ้โหค่ะ
เตรียมเพลงไว้แล้วรอเข้าห้องอัดอย่างเดียวเร็วนี้อาจจะได้ฟังกันแล้วก็ที่สำคัญค่ะการเป็นขวัญใจเก้งกวางชะนีนะคะเขาบอกเลยครับว่าก็ดีใจแต่ถามว่าผมเป็นไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ เออ เออชัดเจนนะคะชายทั้งแท่ง
ย้ำชัดมาก ถูกต้องค่ะอาจจะพอจะมีบางเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์เติบโตบนความเข้มแข็งและแข็งแรงโดยมีฐานสมาชิกเครือข่ายขายตรงและประกันนับรวมไม่ต่ำกว่า 12 ล้านคน จากการเติบโตอย่างรวดเร็วของธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์โดยบริษัท Making Media จำกัดได้แตกลายสู่ธุรกิจโทรทัศน์ดาวเทียมในชื่อ INTV และ TVD ภายใต้คอนเซปต์สถานีข่าวและความบันเทิงรวย 24 ชั่วโมง เป็นสื่อทีวีดาวเทียมเพียงหนึ่งเดียวที่ครองส่วนแบ่งโฆษณาในธุรกิจเครือข่ายขายตรงได้มากกว่าโดยการบริหารงานของคุณกายไพรินทร์ผู้ที่อยู่ในแวดวงของสื่อสารมวลชนมากกว่า 20 ปี ทั้งด้านสื่อโทรทัศน์และสื่อหนังสือพิมพ์อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์จนสามารถครองความเป็นสื่อขายตรงชั้นนำด้วยจำนวนผู้อ่านและยอดโฆษณาเป็นอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ยังได้รับรางวัลเกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีถึง 3 ท่านไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านสมัครสุนทรเวช จากรางวัลสื่อรายปักษ์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2550 รางวัลสื่อขายตรงดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2553 จากพณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรางวัลสื่อสร้างสรรค์ขายตรงไทยประจำปีพุทธศักราช 2554 จากพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนสถานีดาวเทียมช่อง INTV ก็ได้รับรางวัลเกียรติยศการันตี